ASEAN คือการรวมตัวของ 10 ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อช่วยกันส่งเสริมความเจริญ โดยแต่ละประเทศมีความโดดเด่นและหลากหลายในแต่ละด้านที่น่าสนใจ เราจึงคิดทำธุรกิจเพื่อสร้างรายได้ นั่นคือธุรกิจแอปพลิเคชัน Easy ASEAN ที่จะพาทุกคนท่องเที่ยวในดินแดน ASEAN ได้อย่างง่ายสะดวกสบาย โดยคอนเซปต์ที่ว่าไปไหนก็ได้ง่ายหมดใน ASEAN โดยภายในแอปของเราจะมีฟังก์ชันดังนี้ 1. ภาษาจะมีทั้งหมด 10 ภาษา นั่นคือ ไทย มาเลเขมร อินโดนีเซีย ลาว เมียนมา ฟิลิปปิโน เวียดนาม อังกฤษ จีนกลาง ซึ่งภาษาอังกฤษและภาษาจีนกลางเป็นภาษาที่ใช้กันอย่างแพร่หลายทั่วโลก ซึ่งสามารถพูด พิมพ์ หรือแปลภาษาได้ด้วย ซึ่งคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษก็สามารถใช้แอปนี้ได้ 2. แนะนำอาหาร จะแนะนำเมนูอาหารประจำชาติของแต่ละประเทศใน ASEAN รวมไปถึงบอกพิกัดที่ตั้งของร้านอาหารที่ขึ้นชื่อ สามารถจองร้านผ่านแอปพลิเคชันเราได้ 3. ฟังก์ชันแหล่งท่องเที่ยว จะบอกแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ที่น่าสนใจของทุกประเทศใน ASEAN โดยมีหมวดให้เลือกไม่ว่าจะเป็นวัดวาอาราม ทะเล ภูเขา คาเฟ่ ห้างสรรพสินค้า แหล่งช้อปปิ้งต่างๆ เป็นต้น 4. สิ่งอำนวยความสะดวก 1. อำนวยความสะดวกด้านการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการจองตั๋วเครื่องบิน เรียกรถแท็กซี่ เช่ารถ จ้างคนขับรถ เช็ครถประจำทาง 2. อำนวยความสะดวกด้านที่พัก สามารถเลือกดูที่พักที่น่าสนใจ และจองที่พักได้ในราคาย่อมเยา 3. แผนที่ของเมืองต่างๆ ในประเทศนั้นๆ 5. ฟังก์ชันหาเพื่อนเที่ยว เมื่อใช้แอปจะต้องทำการสมัครสมาชิก โดยต้องกรอกข้อมูลส่วนตัวต่างๆ เพื่อความปลอดภัยของผู้ที่มาใช้บริการแอป โดยการหาเพื่อนเที่ยวหรือหาไกด์นำเที่ยว เราเลือกได้ว่าเราต้องการไกด์ในช่วงอายุเท่าไหร่ เพศอะไร อยู่จังหวัดไหน เมืองไหนของประเทศนั้น ตอบโจทย์คนที่อยากมาเที่ยวคนเดียว หรือต้องการหาเพื่อนนำเที่ยว โดยเพื่อนนำเที่ยวจะได้รับเงินจากแอป ส่วนผู้ที่ต้องการหาเพื่อนเที่ยว จะต้องโอนเงินผ่านแอปของเรา เพื่อจะมั่นใจได้ว่าจะมานำทัวร์ก่อนได้รับเงินนั่นเอง 6. โปรแกรมท่องเที่ยว เป็นฟังก์ชันแนะนำของแอปของเรา โดยจะมีการบอกช่วงเทศกาลต่างๆ ในปฏิทินของแต่ละประเทศใน ASEAN ว่าช่วงไหนเดือนไหนมีเทศกาลอะไรที่น่าสนใจ เพื่อให้ผู้ที่อยากมาเที่ยวได้เลือกวันเวลาที่ต้องการ และฟังก์ชันนี้ยังสามารถจัดโปรแกรมท่องเที่ยว ภายในระยะเวลาต่างๆ ได้ ด้วยตนเองพร้อมกับเรทราคา เช่นลูกค้ามาเที่ยว 3 วัน 2 คืน สามารถเที่ยวที่ไหนได้บ้าง พักที่ไหนได้บ้าง ในงบเท่านี้ ลูกค้าสามารถเลือกเองได้ และทุกการใช้งานจะมีการสะสม point เพื่อรับส่วนลดอีกด้วย